เขาลูกนี้ บริเวณรอบๆนั้นมีพระภิกษุอาศัยรายรอบอยู่โดยมาก และมีพระรูปหนึ่งธุดงค์มาจากประเทศลาว อายุพรรษาได้ 38 พรรษา ส่วนหลวงพ่อสายทองมีพรรษาน้อยกว่าพระรูปอื่นๆในละแวกนั้น วิญญาณเทพภูมิเจ้าที่ได้ไปเข้าฝันบอกชาวบ้าน และชี้บอกให้ทราบถึงในบริเวณอาณาเขตบนรอบเทือกเขาแห่งนี้ มีพระปฏิบัติดีอยู่เพียงสองรูป แถวนี้มีพระสององค์ให้เลือกเอา เลือกใส่บาตรเอาเองนะ อโหสิกรรมค่ะ แถวนี้มีพระสององค์ให้เลือกเอา เลือกใส่บาตรเอาเองนะ กับพระสองรูปนี้ วิญญาณภูมิเจ้าที่ได้มาเข้าฝันบอกแนะนำให้ชาวบ้านไปทำบุญกับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งสองรูป ให้เลือกเอาพร้อมบอกลักษณะของพระทั้งสองรูปให้ได้รับทราบ พอดีกับเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ที่เจ้าของบ้านที่วิญญาณภูมิเจ้าที่ไปเข้าฝัน ได้ถูกขโมยขึ้นบ้านขนทรัพย์สินต่างๆ จึงอยากทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว ตื่นเช้ามาจึงได้มานิมนต์หลวงพ่อสายทอง ลงไปรับบิณฑบาต รับภัตตาหารที่บ้าน ร่างกายหลวงพ่อสายทองยังอ่อนแรงโรยรา อาการเจ็บปวดหน้าอกบรรเทาลงแล้ว เมื่ออาการเจ็บปวดทรมานทางกาย ปวดหน้าอกดีขึ้น จึงยอมลงรับบิณฑบาตจากชาวบ้าน เดินทรงกายลงจากภูเขาก็แทบไม่ไหว เซหน้าเซหลังจนมาถึงหมู่บ้าน ด้วยความปรารถนาดีอิ่มในกุศล ผู้เป็นเจ้าของบ้านและชาวบ้านต่างได้พูดคุยกัน อาหารวันนี้คงจะดีเนาะ คงได้บุญเยอะนะ ที่มีโอกาสนิมนต์หลวงพ่อมาฉันที่บ้าน หลังจากรับประเคนอาหารแล้ว หลวงพ่อสายทองได้สวดมนต์ให้ศีลให้พรแก่ผู้ศรัทธา จากนั้นจึงฉันภัตตาหาร นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อาการเจ็บป่วย ปวดบริเวณหน้าอกของหลวงพ่อสายทองได้หายเป็นปลิดทิ้ง โรคมาลาเรียก็หายขาดเป็นปลิดทิ้งเช่นกัน ดำรงประพฤติสมณเพศ ณ ภูเขาเทือกนี้มาตลอดจนถึงฤดูกาลเข้าพรรษา หลวงพ่อสายทองจึงได้อธิษฐานเข้าพรรษา การบำเพ็ญสมณธรรมภาวนา กิจวัตรของหลวงพ่อสายทองไม่เคยลดละย่อหย่อนในการปฏิบัติธรรมภาวนาเลยแม้แต่น้อย ตลอดกิจของสงฆ์ การไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตเมตตาภาวนา ระมัดระวังสำรวมกายวาจาใจตลอดเวลา แทบไม่ได้จำวัดเลยในแต่ละวันแต่ละคืน เพราะการอยู่อาศัยเพียงรูปเดียวที่ต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืน ภัยอันตรายจากสัตว์ป่านั้นไม่เท่าใดนัก ก็พอหลบหลีกได้ แต่ภัยที่มาจากมนุษย์นี่แหละอันตรายยิ่งนัก ทั้งนายพรานป่าถือปืนผาหน้าไม้ มาดักจับป่าสัตว์ก็ล้วนแต่อันตราย การบำเพ็ญสมณธรรม ณ วัดถ้ำยารังกานี้ การบำเพ็ญภาวนาสู้กับทิฏฐิ บังคับจิตใจให้อยู่ในอำนาจปัญญาด้วยขันติแห่งความพากเพียร การบำเพ็ญอดอาหาร ผ่อนอาหารติดต่อกันโดยไม่ฉันอาหารถึง 33 วัน จากนั้นจึงผ่อนปรนให้ร่างกายบ้างเป็นชั่วครั้งชั่วคราว ต่อมาจึงบำเพ็ญด้วยอาการอดอาหาร โดยไม่ฉันสิ่งใดๆเลยนอกจากน้ำ อดอาหารบำเพ็ญภาวนาตลอดเวลาถึง 33 วัน ทั้งนี้ไม่นับถึงการบำเพ็ญอดอาหารคราวละ 10 วัน 15 วัน ฝึกอบรมปฏิบัติอบรมจิตของตนตลอดเวลา ไม่ยอมหยุดพักอ่อนข้อต่อกิเลสที่จะให้มีอำนาจเหนือจิตใจไปได้เลยแม้ข้ามคืนข้ามวัน เฝ้าพิจารณาดูจิต ดูกายอยู่ตลอดเวลา เพ่งกายพิจารณาแยกกายแยกธาตุขันธ์อยู่ตลอดเนืองนิจ จนจิตคลายความหลงในรูปกาย เมื่อออกพรรษาแล้ว หลวงพ่อสายทองจึงได้ออกธุดงค์เดินลัดเลาะเลียบไปตามริมฝั่งแม่น้ำโขง กลับต้องผจญภัยต่างๆ ทั้งจากสิงสารสัตว์น้อยใหญ่ ต้องคอยระมัดระวังภัยที่จะเข้ามาถึงตัว ธุดงค์ไปเจอหมู่บ้านริมฝั่งโขงที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนับถือศาสนาคริสต์ หลวงพ่อสายทองกลับถูกขับไล่ให้หนีไปไกลๆจากหมู่บ้าน จะพักปักกลดบำเพ็ญภาวนา พักผ่อนกายจากความเมื่อยล้า อโหสิกรรมค่ะ พักผ่อนกายจากความเมื่อยล้า ก็ยังไม่ทันจะได้ปักกลดกลับถูกขับไล่ เฮ้ยๆ หนีไปสิ มึงจะมาอยู่แถวนี้ไม่ได้ หนี หนีไปไกลๆ หลวงพ่อสายทองได้แต่สงสารในกรรมที่พวกเขาได้กระทำขึ้นต่อท่าน และเพื่อไม่ให้เป็นการสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน ท่านจำต้องออกเดินทางธุดงค์เดินต่อไป แดดร้อนระอุในกลางวัน จำต้องจรจาก เดินทางในเปลวแดดที่ร้อนระอุจนฝ่าเท้าแตกแขนง เพราะถูกน้ำหนักกายโถมทับนับระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร บ่าไหล่แข็งแกร่งต้องไหม้เกรียมด้วยถูกยุง อโหสิกรรมค่ะ บ่าไหล่แข็งแกร่งต้องไหม้เกรียมด้วยถูกถุงย่ามที่บรรจุอัฐบริขารกดทับ ค่ำไหนพักปักกลดนอนภาวนาที่นั่น มีชีวิตอยู่เพียงลำพังกำกับอยู่กับจิต มิให้เคลื่อนคล้อยออกจากกาย จิตคิดระลึกถึงธรรมเทศน์สั่งสอนอบรมจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ท่านเมตตาแสดงให้ทราบทางสมาธิจิต โตอย่าคิดหาของเก่าโตนะ อยู่แถวนี้ไม่ดีหรอกของเก่าโต ถ้าคิดจะหาของเก่าของโตจริงๆนั้น นั่นอยู่บนเขานู้น พร้อมกับชี้มือไปข้างบนแถวเทือกเขา อันเป็นสถานที่เก่าที่หลวงพ่อสายทองเคยบำเพ็ญมา เคยอยู่อาศัยมาก่อนในอดีตชาติ พอระลึกถึงนิมิตจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้ว หลวงพ่อสายทองจึงออกเดินธุดงค์ทั้งทางเท้า ทางรถยนต์ จากจังหวัดนครพนมแล้ววิเวกไปทางภาคใต้ แต่กลับมีความรู้สึกว่าจิตไม่ถูกจริตกับสถานที่ใดๆเลย บางครั้งไปบำเพ็ญภาวนาบนภูเขาที่ผู้เรา โหสิกรรมค่ะ บางครั้งไปบำเพ็ญภาวนาบนภูเขาที่ผู้เล่าลือว่าภูเขาลูกใดมีวิญญาณผีดุมาก หลวงพ่อสายทองมักไปภาวนาประจำ เพราะสมบัติความเป็นพระไม่มีอะไร นอกจากหัวใจ ขณะออกบำเพ็ญวิเวกที่ภาคใต้ก็มีญาติโยมถวายปัจจัยให้ แต่ท่านก็ไม่ได้เก็บไว้ แต่กลับนำไปทำทานต่อ ไปยังวัดที่ควรเหมาะสมจนหมด เมื่อนำปัจจัยไปถวายทานจนหมดแล้ว จิตใจของหลวงพ่อสายทองกลับรู้สึกเบาโล่งสบาย ไม่มีความกังวลใดๆ ธุดงค์เดินทางออกจากภาคใต้ หลวงพ่อสายทองจึงได้ธุดงค์ไปทางเขตภาคเหนือของประเทศ เมื่อทดลองไปอยู่ภาวนาแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ถูกจริตกับจิตเท่าใดนัก จึงได้ธุดงค์กลับมาทางภาคอีสานดินแดนมาตุภูมิดังเดิม ในระหว่างธุดงค์รอนแรมไปตามป่าจนกายเหนื่อยอ่อนล้า ร่างกายสู้กับการเดินทางต่อไปไม่ไหว ต้องอาศัยการหยุดพักเป็นช่วงๆ บางช่วงเห็นรถโดยสารจอดรับผู้คน เมื่อร่างกายเดินต่อไปไม่ไหว จึงต้องขออาศัยนั่งรถโดยสารประจำทาง เพื่อไปลง ณ จุดหมายปลายทางข้างหน้า ครั้งนั้นหลวงพ่อสายทองได้ขึ้นไปนั่งบนรถโดยสาร แต่กลับต้องถูกกระเป๋ารถโดยสารไล่ลงจากรถ เนื่องจากไม่มีปัจจัยจ่ายค่ารถโดยสาร กระเป๋ารถโดยสารผู้นั้นหาได้เกรงในบาปบุญคุณโทษแต่ประการใด กล่าววาจาด่าว่าหลวงพ่อสายทองต่างๆ นานา เฮ้ย เป็นพระประสาอะไรวะ ไม่มีเงิน ไปไป ลงไปจากรถ โชเฟอร์จอดจอดไปไป พระลงจากรถลงไปลงไป เมื่อรถโดยสารจอดระหว่างทาง หลวงพ่อสายทองจึงได้เก็บอัฐบริขาร แบกย่ามลงจากรถแล้วจึงต้องธุดงค์ด้วยเท้าต่อไป แต่หลวงพ่อสายทองกลับมีความภาคภูมิใจในเพศสมณะของตนอยู่เสมอ ที่ได้ดำรงรักษาศีล 227 ได้สมบูรณ์ ไม่เคยก้าวล่วงพระวินัยใหญ่น้อยแม้แต่เพียงน้อยนิด เพราะด้วยความคิดว่าโยมกระเป๋ารถโดยสารนั้นจะเข้าใจเรื่องวินัยพระที่เคร่งวินัยที่ห้ามพระจับปัจจัยที่เป็นเงิน และไม่เก็บปัจจัยค่าโดยสารจากพระจึงได้อาศัยรถขึ้นไปธุดงค์รอนแรมไปตามสถานที่ต่างๆ ต่อไปตามวิถีชีวิตพระป่าผู้หวังมุ่งหลุดพ้นแห่งจิตที่ไม่กำเริบ พระป่าหมายถึง ท่านผู้บรรพชาอุปสมบทถูกต้องตามหลักธรรมวินัย ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง บวชด้วยความเชื่อ ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีเจตนาบวชด้วยความบริสุทธิ์ใจ บวชแล้วมุ่งดำเนินตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอก จึงมุ่งหวังในการบวช ท่านบวชเพื่อหนีจากวัฏสงสาร หนีจากกองทุกข์ กองเพลิง บวชเพื่อข้ามโอฆะกันดาร บวชเพื่อแสวงหาทางบรมสุข ที่ท่านเรียกว่าพระนิพพาน ซึ่งเป็นความสุขอย่างบริสุทธิ์สมบูรณ์ จะหาความสุขในโลกนี้หรือโลกไหนๆมาเปรียบเทียบไม่ได้ หลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่พระพุทธองค์ทรงนำมาประกาศพุทธศาสนาโดยย่อมี 3 ข้ออย่างคือ 1. การไม่ทำบาป คือไม่ทำความชั่วทั้งปวง เป็นเหตุก่อให้เกิดโทษทุกข์ทั้งมวล ตั้งแต่ส่วนเล็กน้อยไปถึงส่วนใหญ่สุด 2. ถึงพร้อมด้วยการบำเพ็ญกุศล คือทำแต่สิ่งที่ดีงามไม่เกิดโทษ พยายามบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่ส่วนเล็กน้อยไปจนถึงส่วนใหญ่ พยายาม บำเพ็ญให้ยิ่งๆขึ้นไป 3. พยายามชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ จนเป็นวิสุทธิจิตวิสุทธิธรรม เป็นจิตที่เหนือมลทินของกิเลสทั้งมวล หลักธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่กาลไหนๆมา พระองค์ได้ทรงนำมาประกาศพระพุทธศาสนา ทรงแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกให้รู้แจ้งเห็นจริง ตามความจริงแห่งธรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ดีเลิศที่สุด สามารถนำผู้ปฏิบัติตามให้ได้รับแต่ความสุขสมหวัง เจริญรุ่งเรืองสงบร่มเย็น นับแต่กาลไหนๆมา และต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด ตอน มาสร้างความเจริญตามนิมิตหลวงปู่ถวิล สมัยหนึ่งหลวงปู่ถวิล สุจิณโณ ประธานสงฆ์วัดป่าทมนางาม อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ได้วิเวกและนำมาพำนับอยู่ที่เขตเขื่อนห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ตรงบริเวณเหนือบริเวณวัดป่าห้วยกุ่มแห่งนี้ ในคราวที่หลวงปู่ถวิลได้ปฏิบัติธรรม ณ บริเวณนี้ วันหนึ่ง ขณะเจริญจิตภาวนาด้วยความมีสติในกาย หลวงปู่ถวิล สุจิณโณ ท่านได้บำเพ็ญสมาธิธรรมด้วยความพากเพียรอันเป็นนิสัยประจำตัวของหลวงปู่ ที่ท่านได้ปฏิบัติมา นับตั้งแต่การได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพรรษาแรก จบจนในปัจจุบันพรรษาของท่านก็ได้ขึ้นไปตามลำดับแห่งคุณธรรมของท่าน สมัยที่หลวงปู่ถวิลท่านได้ธุดงค์ไปพำนับปฏิบัติยังสถานที่ต่างๆนั้น ครั้งนั้นจิตที่ได้เจริญสติจนแก่กล้าตั้งมั่นเป็นสมถะ ได้ปรากฏมีเทวดาตนหนึ่งชื่อ มะลิวัลย์ ได้เข้ามาแจ้งเรียนบอกหลวงปู่ถวิลให้ทราบว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อ พระองค์นั้นนอนไม่ค่อยหลับในตอนกลางคืน จิตปรุงแต่งไปในแต่เรื่องกาม นอนไม่หลับตลอดทั้งคืนจนรุ่งสว่าง ครั้งรุ่งเช้าหลวงปู่ถวิลได้ไปยังศาลาดังกล่าว เมื่อเดินเข้าสู่ศาลา หลวงปู่ถวิลจึงได้เรียนถามในเรื่องการภาวนาจากพระรูปนั้น ท่านภาวนาเป็นอย่างไรบ้าง พระรูปนั้นจึงกราบเรียนหลวงปู่ถวิล โอ้ เมื่อคืนนี้ผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ จิตปรุงแต่เรื่องกามตลอดทั้งคืนเลย จึงเป็นเหตุให้พระรูปนั้นนอนไม่หลับ ตาแข็งปังอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งคืนจนรุ่งสว่าง หลวงปู่ถวิลจึงได้บอกแก่พระรูปนั้นไปว่า เมื่อคืนนี้เทวดาเขาได้มาบอกผมว่า มีพระรูปหนึ่งนอนไม่หลับทั้งคืน